มาต่อกันที่เหตุระทึกค่ะ เป็นเหตุเพลิงไหม้ร้านภายในตลาดสดกลางเมืองปากช่องค่ะ มูลค่าความเสียหายหลายล้านบาททีเดียวค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ในช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบนาทีค่ะ เกิดเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สองชั้น ริมถนนคู่ขนานมิตรภาพค่ะ ก่อนถึงสี่แยกไฟแดงตลาดเทศบาลเมืองปากช่อง ซึ่งก็เป็นร้านค้าขนมร้านขายเหล้าบุหรี่นะคะ เสียหายไปถึง แปด คูหา คาดว่ามูลค่าความเสียหายไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาททางเจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรปากช่องจังหวัดนครราชสีมา ก็ได้รับแจ้งเหตุเพลิงไหม้อาคารพาณิชย์สองชั้น จำนวนหลายคูหาค่ะ ริมถนนคู่ขนานมิตรภาพ ก่อนจะถึงแยกไฟแดงตลาดเทศบาลเมืองปากช่องนะคะ หลังรับแจ้งจึงได้รายงานให้นายคณัชชนศรีเจริญค่ะ ในอำเภอปากช่องพร้อมทั้งประสานเจ้าหน้าที่ดับเพลิงในพื้นที่แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงรุดไปยังที่เกิดเหตุด้วย ในที่เกิดเหตุนะคะ พบเพลิงกำลังลุกไหม้อาคารพาณิชย์ซึ่งก็เป็นร้านค้าขายขนม แล้วก็ของเล่น รวมไปถึงอาคารข้างเคียงเป็นร้านจำหน่ายสุรา ค้าส่งค้าปลีกนะคะ เป็นร้านจำหน่ายวัสดุอะไหล่รถยนต์นะคะ ร้านแบตเตอรี่ค่ะ ร้านขายของโชห่วย ร้านขายข้าว โดยไฟได้ลุกไหม้อยู่ที่บริเวณชั้นสอง โดยคูหาที่เกิดเหตุชั้นสองของอาคารนั้นเป็นที่สำหรับเก็บของค่ะ จึงทำให้เป็นเชื้อเพลิงลุกไหม้อย่างรุนแรงทางด้านนายคณชน นายอำเภอปากช่องนะคะ พร้อมด้วยนายกเทศมนตรีเมืองปากช่อง ก็ได้ร่วมอำนวยการดับเพลิงอยู่ในที่เกิดเหตุ โดยเจ้าหน้าที่ใช้เวลาประมาณ สอง ชั่วโมงนะคะ จึงสามารถควบคุมเพลิงเอาไว้ได้ เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบหาสาเหตุแล้วก็ต้นเพลิง ส่วนค่าความเสียหายเบื้องต้นไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ล้านบาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ทางเจ้าหน้าที่ได้เข้าสำรวจความเสียหาย แล้วก็ตรวจสอบสภาพโครงสร้างของอาคารอย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ แต่โชคดีที่เหตุการณ์ดังกล่าวไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตค่ะ